สบายดี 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 เฮ็ดนำกัน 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 เถิงเจ เย้
เต่าป่าละมันมีออกแต่ว่าเต่าน้องออกมันแต่กา เต่าป่าละมีหัวมีหาง เต่าป่าละมีหัวมีหางส่วนเต่าน้องนางหัวหางกับบ่มี เต่าป่ากินให้เป็นอาหารส่วนเต่าบ้านกินเล็บเป็นเหยื่อ เต่าเมือง มันยังจะโตแล้วมันจะเข้าหางหนู
ไหนเรานะเศร้าแล้วแต่ไผสิว่า มันสิโปบัดลาบักแตงสร้างหน่วยปลายแล้วเด้อพี่น้อง มาแต่ไสธานีเด้อ หัวมวนมีแขกไปไทยมาแล้วอยู่บ้านมาแล้วสำบายดี นี่คือเมืองลาว หลวงพระบางนั้นยังมีมนต์กดใจ เวียงจันทน์บ่มีคำไทยยังพระใจมีให้ในโลก บ่อแก้วเสียงควงสารวันนั้นยังมั่นคง อุดมใจจงให้งามลงแม่น้ำโขงยังคงไหล คำมวนจำเลือจำเลือสยามบุรีสวรรค์นาเทกันนี้ของดีพาให้ตื่นใจ แม่อันจะพือหัวพันเตกองน้ำใจจำปาสักปากเทแดนใต้สร้างน้ำลายเป็นตาหน้าเมือง แม่คงสาลีหลวงน้ำพาปาเหนือน้ำยอ น้ำแห่งปานปันปันลอผู้สาวโนเบิ่งผ่านเชิง โอจินแดนลาวจากแม่งามเป็นตาหน้าเบิ่งจากเวียงวังสวรรค์สั้นเดินมองไปพาให้ศึกษา สวรรค์เมืองลาว หลวงพระบางนั้นยังมีมนต์กดใจ เวียงจันทน์บ่มีคำใจยังพระใจมีให้ในโลก บ่แก้วเสียงควงสารวันนั้นยังมั่นคงอุดมใจจงให้งามลงแม่น้ำโขงยังคงไหล คำมวนจำเรืองามเหลือสยามบุรีสวรรค์นาเขตกันนี้ของดีที่พาให้ชื่นใจ แห่งอันตะพือหัวพันเจกองน้ำใจจำมาจากปากเทแดนใต้สร้างน้ำลายเป็นตาเมือง ควันจะนั่งรอ น้ำแห่งปานปันปะลอผู้สาวน้อเบิ่งผ่านเตือน โอจินแดนลาวจากแม่งามเป็นตาหน้าเบิ่งจากเวียงวังสวรรค์สั้นเดินเดินมองไปพาให้ศึกษา สวรรค์เมืองลาว
ระวังเด้อระวังเด้อจังไรหักเทียเสียดายบ่ เอ้ยก็งามน้องก็งามจะหาใคร
แต่ว่าถามแล้วน้องสาวนี่เอาไม่ได้
มีแฟนสองคนสับสนวุ่นวายเหลือเกิน สับสน จะเดินทางใดน้อง
ตอนนี้น้อง
อยากแต่ง
ยกให้เอื้อยแล้วตอนนี้นะ ผมต้องที่แล้วพี่นอนรับเรื่องเลิก
น้องก็จำนาเกลือ ขายเกลือซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่ กาฬสินธุ์
อยู่มินอยู่สมุทรสา
ไปเต้นเดี๋ยวผมถ่ายให้
ที่มา
ไปเลย ไปไป
มาเที่ยว
ไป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 นวดเขาก็ไม่เป็นหรอกไปเลยไปเลยไปไปไป ลุกขึ้นครับลุกขึ้นครับลุกขึ้นครับ
อยู่จากที่สมุทรสาคร
ที่เราอ่อนพูดมาไม่จริง
ที่ทำนาภูเขา รักน้องสาวแค่เรือ
ก็จำนา
ถูกนาเขาไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ ไปขอพ่อจะว่าจังได
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
รักน้องจริงอย่าทิ้งสาวกินรา
ใช่ ใช่
ถ้ารักน้องจริงไม่ทิ้งเมียพี่มา
ที่ทำนาภูเขา รักน้องสาวแก้มเรือ
เอาไปเต้นไหมไปเต้นเดี๋ยวค่อยค่อยถ่ายรูปให้ไปเต้นไหมค่อยอัดวิดีโอให้
นาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ ไปขอพ่อจะว่าจังได
น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม ทอดทิ้ง
ไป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 
รักน้องจริงให้ทิ้งเมียพี่มา
ลาไอ้จะพาดำนา ดำนาไปกินน้ำสาตัว ขอขอบใจหลาย
หนึ่งสองสามสบายดี สบายดี สบายดี เฮ็ดน้ำกัน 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 เถิงจี ขอบคุณครับขอบคุณ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่เชียงรายก็ไปกับผม